นมาต่อ
ครับสวัสดีครับ
เคยเกี่ยวมาแล้ว
อะไรนะ
มาอยู่กับผมชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมครับ
เมียหลวงมาเมียเมียน้อยหนีกลับหมด
เมีย เมียหลวงมาเมียน้อยไปเลยครับ โอ้ย ทำบาปกันเต้ <laughs> ไปไหนก็ไม่มีพวกเลย
ดียังมีเหลาอ่ะ
<laughs> โอ้ เขาจะกลับอีกแล้วครับ โอ้ ตายตาย นี่วันนี้ก็เริ่มงานวันแรก
โอ้ขึ้นแล้วไหม
ลืมไม่ลืมถือไอ้นั่นมา
นี่ครับ ขี้ตมเยอะมากเลย โอ้ ผมโยนมานี่หมดแล้ว ตรงนี้ก็ ขี้ตมก็หมดแล้วครับ พรุ่งนี้ก็จะไล่ขุดระดับให้เขา เขาต้องเอาไอ้ อะไรคูบต้ามาขุดลงอีกนั่นนี่
พรุ่งนี้ถ้าผมไม่แห้งแล้วลงไปเคลียร์ๆก็จบแล้ว เฮ้ยยังไม่จบ
ยัง โอ้แต่โอจะทิ้งอีกแล้ว ยับเมนไหน <laughs> ไปตรงไหนเขาหนีตรงนั้นครับ ไม่รู้เป็นไร โอ้ นี่ครับสภาพหน้างาน พรุ่งนี้ก็ ต้องกั้นฝั่งนู้นอีกรอบนึงครับ แล้วก็โยนขี้ตมไปฝั่งนู้น ตรงนี้ก็ไว้อย่างนี้ครับเผื่อ ฝนมา เขาทำแต่ตรงนี้ก่อนเองไม่ใช่หรอ
นี่ไงถึงนี่นี่เดี๋ยวก็ปักให้ถึงนี่
เนี่ยหลักเนี่ย
นี่นี่นี่
ไหน
นี่ไม้เนี่ยนะ
หลักนี่แต่สิบเจ็ดเมตรอ่ะ
ไหน
เนี่ย ที่สามอ่ะ สิบเจ็ดเมตร จากโน่นมาเนี่ยสิบเจ็ดเมตร หลักนี้
ถ้าจะถอยขี้ตมมันก็ตามทางมาถึงได้อยู่ แต่เราวิ่งไม่ได้หรอก
เราวิ่งไม่ได้แล้ว วิ่งได้อยู่ฝั่งโน้นอ่ะ
ได้ครับมันแค่นั้นเอง
ก็ ใส่แค่ตรงนั้นก็ขึ้นไปเลย ถ้าจะใช้หกล้อนะ อยากใช้อยู่เนาะ
ไม่มีเพื่อน
<laughs> เอา จะขึ้นเลยไหมนี่ เดี๋ยว ขึ้นเลยบ่ ฮะใส่เกียร์ว่างยัง ใส่เกียร์ว่างยัง เนี่ย
พี่ล็อกเกียร์ดิ
ล็อกเลย
เกียร์พี่ล็อกเกียร์ดิ
บ่ ใส่เกียร์ว่างขึ้นง่ายกว่าเลย ไปขึ้นเลย วาเลนไทน์ก็กลับโทหนึ่งแล้วครับ
เฮ้ยเอาไปจอดบ้านนั่นนี่เข้าโทหนึ่ง
นั่นแหละ จอดบ้านเลยบ่
จอดบ้านเช้าก็ย้ายไป
ย้ายไปไหนอีก
ย้ายไปบ้านนะไปล้างรถที่บ้านอ่ะ
บ่
บ้านกวด
อืม
แอร์ก็ปิดแล้วมันดังเลย
<laughs>
รถติดการ
เจ้าวาเลนไทน์ เอส เค ศูนย์สี่ห้า ครับ เพิ่งได้เจอครับ ห่างเหินไปนาน เออ บืนบืน มาดูเตาขึ้นเทรลเลอร์ครับ <laughs> จัดไป
แต่สองรอยอยู่
ฮะ
เราเมื่อนี้ปัดคนงาน มือเมื่อกี้เนาะ คนเร็ว
ระวีหลังเนาะ เลื่อนหลัง เออ ทีมงาน เมียน้อยหนีอีกแล้วครับ ผมมาได้วันเดียว ไปอีกแล้ว โอ้ โอ้ไม่ได้เจอคุณปู่นานเลย เพิ่งได้เจอครับ โอ้ย้อนแสง โอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ตัวเดินยังนิ่มอะครับ ปั่นก่อนครับ ก่อนขึ้น อ๋อ จานโอเอาแล้ว ยกล้อแล้วครับจานโอ โอ้เดินขึ้นเลย โอ้ สุดจัดครับ หนีแล้วครับทีมงาน เมียน้อยหนีอีกแล้ว พี่ ถอยไปอีก อ๋อ ลงพี่ ลงลง ลงลงลง ลง อ้าวกด กด แจ๋ว
ไปทางไหนเยอะไปทางนี้เยอะดิ นะ
เข้าไปเลย บิดหน่อย อีก ไปไปไป บิดบิดไปโน่น
กดทางไหน
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
ทางนี้ ไปทางนู้น
ไม้ดึงถอยหลัง ไม่ใช่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเยอะไหมนะ
เยอะ
ไอ้มาก็เยอะแล้วกัน
นี่ดึงฝั่งนี้
ไปไหน
ไปหน้า โอ้ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
เอ
ฝั่งโน้น
๊
ไปเลยไปเลย กดอีกกดอีก นั่นแหละ ไปเลยอีกอีก เดินไปหน้าก่อนเดินสองอันเลย เอาบิดบิด บิดอีก อีก
ไม่ได้ให้ท้ายไม่ได้เดี๋ยวก็บิดไปเดียว
ไปไป พอ ยันแล้วก็ ฝั่งโน้น เดี๋ยวมาเด้อ ดันฝั่งนี้ดันฝั่งนี้ครับดัน ดันไปหน้า
วิ่งด้วยเหรอ
เอาดันดู นั่นแหละ
เอาไหมฝั่งนู้นอ่ะ
เดินมาหน้าก่อน เดินมาเดินมา พอ
อันนี้ก็หาเหลี่ยม
พี่ ดัน ฝั่งนี้ฝั่งโน้นฝั่งโน้นครับ
ดันเดินหน้าถอยหลัง
ไปหน้า ดันเลย อีกอีก พอพอ ถอยมา พอ
ลงไหมล่ะ ได้ไหมดูดิ
แค่นี้ก็ได้ละมั้ง
ฮะ
แค่นี้ก็ได้ละมั้ง
เยอะไหมล่ะ
นิดเดียว
ไปไกลเนี่ย
โอ้จานโอนี่ฝีมือครับ แจ๋วเลย ขึ้นเจ้าวาเลนไทน์เรียบร้อย เรียบร้อยครับ แจ๋ว โอเคครับ โอ้
นานขาสั่นไม่รู้เว้ย
หนีอีกแล้ว <laughs> หนีอีกแล้ว จานโอว่ารถหนีอีกแล้ว
โอ้ยแก
โอ้ฝนมาพี่ ฝนมา
เฮ้ยซูเปอร์เกตเอามาจอดนี่มาดูไอ้เหลาไปเอาซูเปอร์เกตมา ดูตอผ้าใบปิดดิ ถ้าเต็นท์อ่ะ
นะ เดี๋ยวขับเดี๋ยวผมไปขับเข้ามาเอง
มันยาว ไอเอาสลิงมาดิเอาสายรัดให้พี่โอหน่อย
ไหน
สายรัดอ่ะ
ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนพี่
ไอ้ชูไอ้เราอยู่ไหน สายรัดไหนที่รัดไอ้นั่นอ่ะ
นี่นี่แล้ว
อีสลิงแต่ อ๋อใช่ ระบบ
ส
โต้ไอ้โต้ไทยหลอด
สลิงรัดไข่
ออกได้บอรถอ่ะ
<laughs> ฮะ
ได้อยู่นะ
ออกได้รถพี่อะแต่ติดสายไฟมั้ง
เดี๋ยวให้เขายกให้ อ้อมทางนู้นนี่นี้ มันมีสายไฟอยู่เส้นนึงบอกว่าจำมีไหมเหรา ไม่เหราไม่ได้มาไม่หรอก
ไมโครไมโครวัตถุหกล็อก
เออรถคันไหนประตูไม่ดีไม่ดีดีคัน
นี่ก็คุณปูก็เดินทางหนีอีกแล้วครับ
มีอยู่พี่ ไอ้คันเนี้ยตัวล็อกดีอยู่แต่ที่เปิดมัน <laughs> ล็อกเละ
ถึงนู่นกี่ทุ่มพี่
สองชั่วโมง
ไม่ต้องไปแรงนะแต่แปดสิบพอ
เหยียบแรงไม่ได้เบรกไม่ค่อยดี
เย้จริงเหรอ
ให้มันยานหนึ่งวะ
รัดอีกนะ <laughs> ทำอะไรอ่ะ
ล็อกประตู
<laughs> ประตูนี้มือครับโอ้ <laughs> โอ้โหสวยงามครับ
สวยงามมันเละตุ้มเป๊ะนี่สวยงาม ไอ้ตอนเนี้ยเร็วๆพอสักพักหนึ่งร้อนๆไป
หึ <laughs> มันโหลดได้ปะ
รถร้อน ถ้ายืนฝั่งนี้ยางมาอยู่ครบไงฝั่งนู้นยางมันนี่ไง
อืม ฝนก็จะมาแล้วพี่น้อง
แล้วไปกับพี่ป่ะ
<laughs>
พี่ลงตรงนี้ก็เดินกลับมานี่
เขาทิ้งอีกเลย
เฮ้ยสาวเยอะแยะตัวนี้นี่เขาวิ่งเนี่ย
วะ
เออเดินกินเบียร์มาสองขวดพอดีเนี่ยตกของตายพอดี
<laughs>
กลางคืนมองไม่เห็นสายไฟเลยก็รูดอย่างเดียวแหละ
อืมไม่ติดแล้วคันนี้
ฮะฮะ นั่งนู่นไม่นั่งกินเหล้าขาวหมดขวดแดดแล้วผม
<laughs> ครับสำหรับทีนี้ก็ แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเย็นแล้ว ครับสำหรับสวัสดีครับ